หลายคนอาจจะเห็นข่าวเปิดตัวลูกฟุตบอล Trionda นะคะ ที่จะใช้ในศึกฟุตบอลโลกปี 2026 ที่กำลังจะมาถึงนี้แล้ว ก็มีรูปโปรโมทของนักเตะออกมามากมายเลย แต่รูปที่รู้สึกสะดุดตามากที่สุดแล้วก็ชอบมากๆ คือรูปนี้เลยค่ะ รู้สึกว่าถ่ายทอดเรื่องราวออกมาได้ดีมาก เป็นรูปที่รวมนักเตะแต่ละประเทศที่ได้แชมป์ฟุตบอลโลกในแต่ละครั้งนะคะกำลังถือลูกฟุตบอลที่ใช้เตะในปีนั้นๆ เพราะฉะนั้นเรามาย้อนดูไปพร้อมๆ กันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากขวาสุดเลยนะคะ ปี 1994 แชมป์คือบราซิลค่ะ ตัวแทนก็คือคาฟูนะคะกำลังถือลูกฟุตบอลเควสตราค่ะ ที่มีเสียงเลื่องลือว่านักฟุตบอลก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เพราะว่าเทคโนโลยีการผลิตเหมือนผลิตยานอวกาศ มีการเพิ่มชั้นโพลียูรีเทนเข้าไปนะคะ น้ำหนักจึงเบาขึ้น ว่ากันว่าบอลเนี่ยส่ายง่ายขึ้นด้วย แถมมีช็อตในตำนานนัดชิงด้วยนะคะ ที่บาโจพลาดจุดโทษอีก ต่อมาค่ะ ปี 1998 แชมป์คือฝรั่งเศสและแน่นอนนะคะ ตัวแทนค่ะซิเนดีนซีดานมากับลูกบอลตริโกลอหรือว่า tricolor ค่ะ สีก็มาจากธงชาติฝรั่งเศสเลย แดงขาวน้ำเงินนะคะ มาถึงปี 2002 ค่ะ เป็นปีที่ผักเริ่มดูบอลโลกเลย บราซิลกลับมาเป็นแชมป์อีกครั้งค่ะ จริงๆ คาฟูเป็นกัปตันในปีนั้นนะคะ แต่ว่าในรูปเนี่ยเลือกมาเป็นกาก้ากับลูกบอลฟีเวอร์โนวาและผู้ที่ทำประตูด้วยลูกฟุตบอลลูกนี้สูงที่สุดในทัวร์นาเมนต์จะเป็นใครไปไม่ได้ค่ะโรนัลโด R9 นั่นเอง มาต่อกันที่ปี 2006 ค่ะ แชมป์คืออิตาลี และตัวแทนคือเดลปิเอโรกับลูกฟุตบอลนะคะทีมไกส์เป็นปีที่มีการลดวัสดุให้เหลือน้อยชิ้น ลูกบอลจึงกลมกว่าปกติ ก็ไม่ค่อยถูกใจผู้รักษาประตูสักเท่าไหร่นะคะช็อตในตำนานก็แน่นอนซีดานค่ะโหม่งเข้าที่อกของมาเตรัสซี่ ภาพจำยังชัดเจนจนถึงทุกวันนี้ มาดูปี 2010 กันต่อค่ะ เชื่อว่าหลายคนจำชื่อได้แน่นอน จาบูลานี่ค่ะ ในรูปก็เป็นชาบี้นะคะ เพราะว่าปีนั้นสเปนได้แชมป์เขาบอกว่าเป็นลูกบอลที่กลมที่สุดตั้งแต่เคยมีมา เพราะว่าไม่มีรอยเย็บเลย และแน่นอนว่าไม่ค่อยถูกใจผู้รักษาประตูอีกแล้ว เพราะว่าควบคุมทิศทางยากค่ะ มาถึงปี 2014 ค่ะ เยอรมันแชมป์โลก โทนี่โครสค่ะ กับลูกบอลบราซูก้า ชอบชื่อลูกบอลปีนี้มาก เพราะรู้สึกว่าสื่อถึงเจ้าภาพบราซิลได้ดีมากๆเลยนะคะ สีสันก็สดใส แต่เจ้าภาพบราซิลเนี่ยดันแพ้เยอรมันในรอบตัดเชือกไป 1 ประตูต่อ 7 ช็อกทั้งโลกนะคะ มาถึงปี 2018 ค่ะ พอล ป็อกบา ตัวแทนแชมป์อย่างฝรั่งเศสค่ะ กับลูกบอลเทลสตาร์ 18 มาพร้อมเทคโนโลยีใหม่อีกแล้วค่ะทำไปเรื่อยๆทุกปีนะคะ มีการฝังไมโครชิปไว้ในลูกบอล แล้วก็กลับมาเน้นโทนสีขาวดำหลังจากมีสีสันมาหลายปีค่ะ และปีล่าสุดค่ะ 2022 ลีโอเนล เมสซี่แชมป์โลกกับอาร์เจนตินานะคะ กับลูกบอลอารีลาที่ Adidas เนี่ยบอกว่าเคลื่อนที่ได้เร็วกว่าลูกฟุตบอลอื่นในฟุตบอลโลก รวมถึงมี motion sensor เอาไว้แจ้งข้อมูลในการตัดสินอีกด้วย กลับมาที่ปัจจุบันค่ะ ปีหน้าแล้ว 2026 ฟุตบอลโลกเป็นเจ้าภาพร่วมนะคะ สหรัฐอเมริกา แคนาดา และเม็กซิโกค่ะ ก็มาดูกันว่าลูกบอล Trionda เนี่ยจะออกมาเป็นอย่างไรค่ะ